แล้วก็ขอไม่กล่าวดีกว่า ถ้าอาจจะไปถามตัวจำเลยเองว่าเขาอยากเล่ารายละเอียดไหมว่าเขาแนวทางเขายังไงว่าเขาปฏิเสธแบบ ที่จะ โดยปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องนั่นแหละค่ะก็คือความหมายก็คือขอให้ศาลยกฟ้องค่ะ
แล้วเรามีนัด
คือ 16-17 กรกฎาคมปีหน้าเลยคิวยาวไปถึงนู้นแล้ว
66เอ้ย67อะครับ
67 ค่ะใช่ค่ะเป็นนัดสืบพยานค่ะ
แล้วก็
แล้วแต่ถามว่ามั่นใจไหมนี่ด้าขอตอบในมุมตรงนี้ดีกว่าว่าในสิ่งที่เรามั่นใจเนี่ยเรามั่นใจว่าหนึ่งลูกความเราเกิดความเสียหายมันไม่เป็นความจริงแต่ว่าไอ้ความมั่นใจในข้อนี้นะคะว่าเราไม่ได้เป็นไปตามที่เขากล่าวหาและเราได้รับความเสียหายเราขอให้ศาลเป็นคนพิจารณาดีกว่าว่าไอ้สิ่งเนี้ยเขาควรจะได้รับโทษหรือไม่เท่านั้นเอง
ครับ และค่าเสียหายเราเรียกเท่าไหร่
ตัวลูกความก็มอบหมายให้เราฟ้องเรียกค่าเสียหายต่อไปตอนนี้ก็อยู่ระหว่างในการทำคำฟ้องเรียกค่าเสียหายในส่วนเขาขอให้ศาล
ไป มูล
อนุญาตให้ประกันโดยไม่ใช้หลักทรัพย์แต่ศาลให้วางหลักทรัพย์40,000
อ๋อครับเงินสดใช่ไหมครับ
เพราะว่า เงินสดใช่ตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัว
แต่ไงศาลก็ต้องให้ประกันอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ อ๋อเงินสดใช่ไหมครับ
เพราะว่า เงินสดใช่ตอนนี้อยู่ระหว่าง
แต่ไงศาลก็ต้องให้ประกันอยู่แล้ว
ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับผม คดีมีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ก็วันนี้นัดพร้อมสอบคำให้การเรียบร้อยแล้วก็เสร็จกระบวนการพิจารณาของศาลในวันนี้นะคะก็คือ ในส่วนของจำเลยให้การปฏิเสธนะคะว่าให้การปฏิเสธ ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องนะคะแต่ว่ารายละเอียดว่าให้เหตุผลว่าอะไรยังไงอันนี้มันเป็นเรื่องของรูปคดีแล้วก็ขอไม่กล่าวดีกว่าถ้าอาจจะไปถามตัวจำเลยเองว่าเขาอยากเล่ารายละเอียดไหมว่าเขาแนวทางเขายังไงว่าเขาปฏิเสธแต่ว่าโดยหลัก ภาพรวมก็คือปฏิเสธ ที่จะ โดยปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องนั่นแหละค่ะก็คือ ความหมายก็คือขอให้ศาลยกฟ้องค่ะ
แล้วเรามีนัดหมายหน้าไหมครับ
ปีหน้าเลยศาลนัดสืบพยานอีกทีก็คือ 16-17 กรกฎาคมปีหน้าเลยคิวยาวไปถึงนู้นแล้ว
66เอ้ย67อะครับ
67 ค่ะใช่ค่ะเป็นนัดสืบพยานค่ะ
แล้วก็ คดีนี่คือคุณนิด้านี่คือมั่นใจว่าเรา จะรับฟ้องนะครับ
คือตอนนี้ศาลรับฟ้องอยู่แล้วแต่ถามว่ามั่นใจไหมนี่ด้าขอตอบในมุมตรงนี้ดีกว่าว่าในสิ่งที่เรามั่นใจเนี่ยเรามั่นใจว่าหนึ่งลูกความเราเกิดความเสียหายแล้วเรามั่นใจว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะมันไม่เป็นความจริงแต่ว่าไอ้ความมั่นใจในข้อนี้นะคะว่าเรามั่นใจว่าลูกความเราไม่ได้เป็นไปตามที่เขากล่าวหาและเราได้รับความเสียหายเราขอให้ศาลเป็นคนพิจารณาดีกว่าว่าไอ้สิ่งเนี้ยเขาควรจะได้รับโทษหรือไม่เท่านั้นเอง
และค่าเสียหายเราเรียกเท่าไหร่ครับ
ค่าเสียหายในคดีนี้เราฟ้องแต่อาญา ขอให้ลงโทษจำคุกนะคะแต่ว่าในส่วนของค่าเสียหายคือตัวลูกความก็มอบหมายให้เราฟ้องเรียกค่าเสียหายต่อไปตอนนี้ก็อยู่ระหว่างในการทำคำฟ้องเรียกค่าเสียหายในส่วนของทางแพ่ง
แต่ มูลค่ายังไม่ทราบใช่ไหมครับ
อยู่ระหว่างการคุยกันอยู่ค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้ยื่นฟ้องในส่วนของคดีแพ่งต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประกันตัวนะครับศาลกำหนดวงเงินไว้ 40,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวนัดอีกทีวันที่เท่าไหร่นะ
มันเดือนกรกฎา
เดือนกรกฎาคมครับ
ปีหน้า
ปีหน้าเลย โอ้โหนาน
ปีหน้าเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับแล้วเราสู้อีก เรายังแย้งเหมือนเดิมไหม
ก็สู้ครับ เพราะผมศาลถามว่าจะไกลเกลี่ยไหมผมบอกไม่ไกลเกลี่ยครับ ทั้งที่ผมเป็นจำเลยนะครับ ผมก็พร้อมที่จะสู้พิสูจน์ความจริงบนศาลดีกว่านะครับ
แล้วมีการเรียกค่าเสียหายไหมครับ
ไม่มีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ